สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาถักหมวกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แถวที่1เราจะใช้สีน้ำเงินนะคะ เหมือนเดิม ทำก้นหอยก่อนนะคะ โดยการทำ 6x ในช่องวงกลมนะคะ โซ่1แล้วก็ 6x นะคะ 1 2 3 4 5 6นี่ค่ะ แล้วก็ดึงรวบเหมือนเดิมนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ หาที่ขั้น แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ 6V 6V ก็คือทำ x 2 ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ได้1ช่อง V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5ต่อไปก็ V ที่6นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็พาดมาข้างหน้า แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะถัก 12x นะคะ ให้รอบเลยนะคะ โดยการถักเส้นข้างหลังนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ตรงนี้มันจะมี2เส้น เราจะถักเส้นข้างในนี่นะคะ ข้างหลังเนี่ย นี่ค่ะ x ที่1 x ที่2 x ที่3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 ก็จะได้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็พลิกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้ 12x แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 4 เราก็จะถัก 12x นะคะ เหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ โดยการถักทั้งสองเลย อันนี้เราถักควบทั้งคู่เลยนะคะ 1 2 3 4 5 นี่ค่ะ มันก็จะเป็นหมวกลงมานะคะ 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ลงมาเหมือนหมวกนะคะ ต่อไปเราจะถักเส้นหน้านะคะ ต่อไปนะ โดยการถัก x และก็ v นะคะ เส้นข้างหน้านะคะ นี่ค่ะ มันจะมี2เส้นใช่ไหม เราก็จะเอาเส้นข้างหน้านี้นะคะ เราก็ถัก x แล้วต่อไปก็ v อย่างนี้ค่ะ x แล้วก็ v อันนี้มันก็จะเป็นปีกหมวกนะคะ มันก็จะบานออกนะคะ x V X แล้วก็ V X แล้วก็ V X แล้วก็ V นี่ค่ะ มันก็จะเป็นทรงหมวกลงมาแล้วก็บานนิดๆแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 นะคะ นี่เราก็จะพาดไหมไปข้างหลัง เราจะทำ 2x แล้วก็ v นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไป 2x ก็คือ 1x 2x และช่องนี้ก็จะเป็น v 1x 2x แล้วก็ v 2x 1 2x แล้วก็ V 1x 2x แล้วก็ V 1x 2x แล้วก็ V 1x 2x แล้วก็ V นี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา เราก็ทำ C เลยนะคะ นี่ ทำ C แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมไว้ยาวๆหน่อยนะคะ ไว้ เอาไว้เย็บนะคะ ไว้เย็บบนหัวน้องหมานะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นทรงหมวกแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก แล้วเวลาเราไปเย็บใส่นะคะเนี่ย มันก็จะเป็นทรงหมวกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ น่ารักนะคะ เล็กๆ อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำโบหูกระต่ายนะคะ โบหูกระต่ายนะคะ ก็ตอนอันนี้เราจะทำโซ่สามนะคะทุกคน โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะ แล้วต่อไปเราจะทำ 2F ในช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ในช่องนี้ ทำ 3F 2F นะคะ F ที่ 1 F ที่ 2 นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ3โซ่3นะคะ นี่ แล้วต่อไปก็เพื่อนๆมาทำ C ตรงนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้โบหนึ่งข้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราทำโซ่สาม แล้วเราก็จิ้มไปตรงกลางนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำ 2F นะคะทุกคน ในช่องนี้นะคะ ทำ 2F F ที่ 1 F ที่2แล้วก็โซ่3อย่างนี้นะคะแล้วเราก็จิ้มไปช่องเดิม นี่ค่ะ ทำ C นะคะ แล้วก็โซ่1นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดไหมไว้ยาวๆหน่อยนะคะ ก็จะได้แล้ว1โบ นะคะ นี่ค่ะแล้วส่วนตรงนี้เราก็ ปลายตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บ แอดมินหาเข็ม นี่ค่ะเราก็จะจิ้มไปตรงนี้เลย เข็มไม่ดี นะคะนี่ค่ะ จิ้มเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะ แอดมินต้องหาของช่วย นี่ค่ะเก็บให้แน่นๆนะคะ แล้วทุกคนก็ตัดไหมเลย นะคะก็จะได้แล้วนะคะ1โบนะคะนี่ ก็จะได้แบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หมวก แล้วก็โบนะคะ นี่ค่ะ หรือไม่เพื่อนๆนะคะเวลาเราเพื่อนๆไปเย็บเนี่ย เราก็จะพันแบบนี้เห็นไหมคะ พันเก็บแบบนี้ มาทางหลังก็ได้ นี่ค่ะ แล้วแอดมินก็จะทำแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโบ เห็นไหมคะ อย่างนี้ค่ะ น่ารักไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแอดมินจะมาสอนวิธีประกอบนะคะทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันนะคะ